อีกหนึ่งสนามสุดคลาสสิกครับของฟุตบอล บีวายดี ดอลฟิน ลีก 3 นะครับหวายกรองสเตเดียม ครึ่งแรกนะครับ เริ่มแล้วนะครับ ACDC เขี่ยบอล เจอรี่อโคเซ่ครับลองยิงมาลูกดีครับรับไปได้ครับจังหวะ พงศิริให้ณัฐนันท์ บอลเร็วณัฐนันท์ม้วนอยู่แล้วจัดช่องจังหวะจ่ายต่อมาลูกนี้โชต้าหมุนมาแล้วได้กดลูกนี้ปิดโอ้โห ล้มคว่ำลงไป ผู้ตัดสินคุณพรทิพย์หอมหวานนะครับเป่าจบครึ่งแรกนะครับขึ้นมา ออกขวาลูกนี้ เปิดหักเข้ามาแล้วอนุชายิงคอนเสาโอ้โห ปฏิญญา เตะยาวขึ้นมาข้างหน้า ชิงโมงกัน แล้วเจอรี่มาเข้าทางอนุชาลากมาแล้ว ย้อนมาลูกนี้แล้ว 1-0 ครับโอ้โหเป็นฟรานซิสโกโชต้าโชว์สเต็ปหน่อยครับจังหวะนี้โอ้โหมีแดนให้โชว์ครับอนุชาลากมา แล้วหักกลับมาโชต้าตวัดยิงโดนไม่ดีนะครับแต่ว่าบอลมันหนีมือทางณัฐพัฒน์ได้ เปิดไปหน้าประตูจังหวะแล้วใจโบกลูกนี้ครับโอ้โห เปิดมาเสาแรกโดนโบกมาแล้วเบอร์นาร์ดเหวี่ยงลูกนี้หน้าประตูอนุชา โอ้โหยังไม่ได้ครับเคลียร์พัฒน์ ชินภัทรจี้มาแล้วชินภัทรเปิดไปเสาสองยาโขกเช็ดลูกนี้โอ้โหปัดไม่ได้เข้าทางจังหวะของชนการยิงซ้ายลูกนี้ต้องเซฟโอ้โห ดูครับ เข้าซ้าย ชนการนะครับยิงแล้วนี่พุ่งไปรับดึบแล้วลงและคุณพระทิพย์หอมหวานนะครับเป่าจบเกมครับ